นี่น้องละตีมาฮอดบ้านน้องสาวกับพากันตำบักหุ่งน้องกลมน้องตุ้ยน้องใจ
อืม
มาเด้อมากินน้ำกันเด้อแซ่บๆอันนี้น้องสาวนะคะ มา ถึงแล้ว
Da bist du ja endlich.
เฮียฮุบสฟาว เพื่อนเอล่าสุดสวย มาเด้อมากินน้ำกัน
อืม
น้องสาวลาบเป็ด น้องสาวลาบเป็ดกระถินพี่น้องเอาออกมาจากห้องแช่แข็ง สีสีบ่งะสีไม่สวยเลย
อืม
ก็มีมะเขือนะคะ มีมะเขือ แล้วก็มีกุ้ง
Digga, ich ruf dich mal auf Festnetz an.
มีกุ้ง กุ้ง
Welchen noch?
ก็ส้มตำ
Hm?
Der Dicke, ich höre dich nicht.
Der Dicke? Kein Witz, wa?
ส้มตำมีปลาหมึกตำใส่กุ้งพี่น้องก็ลวกกุ้งอีกน้องสาวเพิ่นบ่กินดิบ ก็เลยเออเพิ่นลวกต่างหาก
อื ม แซ่บเลยพี่เมย์
แซ่บๆอืมกินกินแซ่บๆอืมพี่น้อง
Ingrid!
แซ่บๆอืมเห็นบ่นี่เดี๋ยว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 เบิ่งดอกไม้นำดอกไม้ก็งามงามพี่น้องเห็นบ่ดอกไม้ก็สวยสวย Schöne Blumen นะ
อืม
So viel Farbe. ถ่ายให้ได้สองนาทีอืมอ่ะแซ่บๆ
อืม จะสุดเลยกันแหน่พี่น้องเป็นจะแซ่บแซ่บคักอีหลีเบิ่งอันนี้กุ้งดิบเด้อพี่น้องอันนี้กุ้งดิบ
อืม อืม กุ้งดิบเซียวเจ้าบ่กินเด้อน้องตุ้ย
พี่ไม่พี่พี่ไม่พี่ไม่กินดิบพี่ปอบ
<laughs> พี่ปอบ <laughs> ป้าพี่น้องได้ยินอยู่บ่พี่ไม่กินดิบพี่ปอบว่าซั่น <laughs>
มันแกกินดิบอยู่จ้าพี่น้องกินดิบเป็นบางอย่าง
อืม อืม
โอ้ยแซ่บเลยพี่เมย์
อืม เห็นบ่
อืมเนาะอันนี้ตอนตอนปลาแดกเด้อพี่น้องตอนปลาแดก
อืม ตอนปลาแดกเห็นบ่น้องละตีมาเด้อน้องกลมน้องใจน้องตุ้ย
อืม ปลาปลาไซมอนเด้อปลาไซมอนบ้านเฮาเฮ็ดเฮ็ดปลาแดก
ทุกคนน้องหม่อม
อืม
น้องออย
Kein, kein Lachs oder was?
อืมไซมอน
พี่บัวหลวงไอเสน่ห์มาเด้อพี่
Salmon.
หลักไซมอน
บัวพันธุ์
Ich weiß.
อืม
มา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 น้องละตีสิกินก็เด้อบัดนี้เด้อหิวหิวหิวแค่นี้ก็นอจ้ะอ่ะอันนี้ลาบเป็ด
เออ
ลาบเป็ด อร่อยแซ่บอีหลี
อื ม
Zäpp, zäpp.
แซ่บแซ่บอันนี้ <laughs> ได้ยินหมูหมูฝรั่งเว้าอยู่ว่าพี่น้องแซ่บแซ่บเพิ่นว่า
Um Gottes Willen.
นี่
Zwei Wochen lang hast du dafür gebraucht.
กินกันเด้อบัดนี้ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามพี่ใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้พี่ใหม่ด้วยนะคะ จะได้รับชมคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
อืม